ขยี้ค่ะลูกเออชุดเจ้าหญิงอะขยี้เลยค่ะ จะได้สะอาด ไหนแม่สอนขยี้ยังไงนะ เอามือมาขยี้ขยี้ขยี้ อ่า ขยี้ อ่า ถูกต้องค่ะ
เหยียบเลยไม่ได้แล้วเนี่ย
เหรอ เอามาขยี้ให้หมดสิลูก เดี๋ยวค่อยล้างมือ เอาเดี๋ยวเอาชุดเจ้าหญิงมาขยี้ก่อนค่ะ มือจะได้สะอาดด้วย
ล้างมือ
เอาเลยขยี้ขยี้ชุดไปด้วยลูก ไหนอะซักชุดก่อน เอาผ้ากลับไปกลับมา สะอาดยังคะ
เนี่ย
ฮะ
ยังยัง
ยัง
เปียกเลย
เปียกเลยเบาๆสิ
โอ้ยเอ็มมีเรื่อง
เออเจเอ็มไม่รู้เรื่องเลยนะ เขาทำกันเบาๆ